เงื่อนไขที่หนึ่งคือ ต้องเป็นเลขที่เกินหกสิบขึ้นไป เงื่อนไขที่สองครับ ไม่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ เงื่อนไขที่สามครับ ไม่ลงท้ายด้วยเลขสาม และเงื่อนไขสุดท้ายครับ ต้องหารสามลงตัวเท่านั้น
เชด
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ไม่ลงท้ายด้วยศูนย์ไม่ลงท้ายด้วยสาม หารสาม
ลงตัว
โอ้ไม่รู้ ไม่ลงท้ายด้วยฮะ
ได้แล้วค่ะ
ได้ได้แล้วเหรอฮะ
เฮ้ย
หืม
อ่าตอนนี้ได้คำตอบแล้วนะครับ
โอ้
ได้สามร้อยเก้า
ครับ
สามหนึ่งสอง สามหนึ่งห้า สามสองหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งแปด
และคำตอบที่ตอบมานั้นเป็นคำตอบที่ ถูกครับ
โอ้โห
จากเงื่อนไขของโจทย์คือ เป็นเลขจำนวนเกิน หกสิบ ขึ้นไป ไม่ลงท้ายด้วยศูนย์ ไม่ลงท้ายด้วยสาม ต้องหารสามลงตัว เรามาดูวิธีคิดของน้องแบมกันครับ ซึ่งข้อนี้น้องแบมน่าจะเริ่มต้นด้วย แบมเลือกตัวเลข สามร้อย ซึ่งเป็นตัวเลขตามเงื่อนไขของโจทย์ เพราะ สามร้อย เป็นจำนวนที่ สาม หารลงตัวแน่ๆ และเกิน หกสิบ ขึ้นไป ซึ่งใครจะเลือก หกร้อย หรือ เก้าร้อย หรือเลขอื่นก็ได้นะครับ แต่ให้ตรงตามเงื่อนไข ต่อไปก็หาตัวเลขที่หาร สาม ลงตัว ในหลักหน่วยและหลักสิบเพื่อไปบวกกับ สามร้อย อีกที ซึ่งมีมากมาย เช่น สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบสาม เพียงแต่แบมต้องไม่เอาตัวเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์และสามมาใช้ ก็จะได้เป็นจำนวนที่น้องแบมคิดนี่แหละครับ
ไปต่อข้อที่สองครับ พี่แชมป์ขอตัวเลขทั้งหมดสามจำนวนนะครับ สามจำนวนเท่านั้นตามเงื่อนไขต่อไปนี้เงื่อนไขที่หนึ่ง เป็นจำนวนเฉพาะ เงื่อนไขที่สองครับเป็นเลขระหว่างยี่สิบถึงสองร้อยเท่านั้นครับ
จำนวนเฉพาะ
ยี่สิบถึงสองร้อย
และเงื่อนไขที่สามต้องไม่มีเลขสามเป็นองค์ประกอบ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
มนมีให้ดูนะลูก
ขอสามจำนวนนะครับ
อ่ะ ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
ได้คำตอบแล้วนะครับ
หืม
โอ้
อ่า เชิญครับ
เก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดและหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ เป็นคำตอบที่ มั่นใจไหมครับ
นิดนึงค่ะ